สวัสดีครับ ท่านที่ยังกำลังเจอปัญหาในการสร้างรายชื่อนะครับ ในธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจออนไลน์ หรือธุรกิจที่ต้องสปอนเซอร์คนครับ คลิปนี้ครับเป็นคำตอบให้กับคุณนะครับ ผมหวังว่านะครับวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับผมนะครับผมคุณชายนภัทรครับเป็นที่ปรึกษาในส่วนของการทำการตลาดออนไลน์ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในส่วนของการทำระบบ training ออนไลน์นะครับในวันนี้ผมจะบอกว่าวิธีการในการสร้างรายชื่อแบบไม่มีวันหมดไม่มีวันตันต้องทำยังไงบ้าง ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมา แล้วก็ประสบพบเจอปัญหาที่ ทำธุรกิจเครือข่ายไปในไปในระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เจอปัญหาที่ การสร้างรายชื่อขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็มีวันหมดเหมือนกัน แต่จะทำอะไรยังไงล่ะครับ ที่ไม่สามารถที่จะทำให้รายชื่อของเราหมดเนี่ยนะครับ มันมีวิธีการครับ ต้องดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับจะทำอย่างไรนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างประสบความสำเร็จในการสร้างรายชื่อแบบไม่มีวันตันนะครับ นั่นหมายความว่าเราเองเนี่ยไม่คิดถึงว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเราเราต้องเข้าใจหัวใจหลักในการทำกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ ผมจะบอกว่าวิธีการในการทำก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนทำธุรกิจเครือข่ายจะไม่รู้ว่าต้องทำรายชื่อแบบไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องลองคิดว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ยนะครับ ในการที่เราจะต้องไปจับรายชื่อนะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ ที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยเขามีวิธีการอย่างไรบ้าง ผมให้สามข้อครับในการทำก็คือ หนึ่ง คือลงมือทำอย่างต่อเนื่องครับ สอง คือทำอย่างน้อยนะครับ ไม่มีแม้แต่ข้อแม้นะครับ สาม คือคำทำข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะให้วิธีการในการทำให้เราเนี่ยไม่มีรายชื่อ แบบไม่มีวันตันไม่มีวันหมดก็คือ หนึ่งคือนะครับ สร้างรายชื่อที่เป็นการ list รายชื่อแบบจริงๆ ก็คือหมายว่าวันนี้มีคนใหม่เข้ามานะครับ เราจะสอนทำให้เขาเนี่ยมีรายชื่อมากที่สุดในการทำทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ในระยะเวลาหนึ่งเดือนแรก นั่นหมายความว่านักธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่เนี่ยต้องการรายชื่อที่มากขึ้น นะครับทำโดยไม่มีข้อแม้แนะนำนะครับ upline แนะนำหรือว่าผู้นำที่เขาบอกหรือว่าสอนรายชื่อคนที่เขา เคยทำเคยชวนหรือว่าคนที่เคยไม่เคยไม่เคยทำนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับนะครับ ลงในกระดาษลงไปนะครับ แล้วก็ลงใน Excel หรือว่าโน้ตบุ๊กลงไปนะครับ อย่างน้อยๆครับรายชื่อแบบ รายชื่อคนกลุ่มนี้ครับ เขาจะสามารถ ต่อยอดทำให้เขาเนี่ยสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นได้นะครับ ถ้าวันนี้คุณไม่มีรายชื่อเข้ามานะครับ นั่นหมายความว่าวิธีของคุณก็สามารถตายลงภายในระยะเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นนะครับ สองครับ วันนี้การที่เราจะสร้างรายชื่อในช่องทางอีกหลายๆช่องทาง ผมก็จะให้วิธีการ เราต้องคุยกับคนเนี่ยนะครับ วันละห้าคนนะครับเราต้องคุยวันละห้าคนเนี่ยคุยที่ไหนบ้างนะครับเราสามารถใช้ไซต์ไอใช้โซเชียลมีเดียในการแบ่งปันนะครับเรื่องราวเราต้องคุยกับคนใน Facebook Instagram นะครับแม้กระทั่งคนที่เรา รู้จักนะครับหรือคนที่ไม่เคยรู้รู้จักอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องคุยอย่างน้อยวันละห้าคน นี่คือวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยนะครับ ไม่มีรายชื่อไม่มีวันหมดไม่มีวันตันนะครับ ทีนี้นะครับ เราต้องโพสต์ในโซไอในโซเชียลมีเดียนะครับวิธีการในการทำแต่ไม่ใช่การขายนะครับเราต้องดูว่าคนที่เราจะต้องไปคุยกับเราเอ่อคุยกับเขาเนี่ยนะครับเขาชอบสิ่งไหนเขาทำอะไรเขาทำกิจกรรมอะไรเราก็ต้องคุยในเรื่องของเขาให้มากที่สุดนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้อง คุยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องให้โอกาสให้สิ่งที่เป็นโอกาสในการทำธุรกิจหรือว่าสร้างโอกาสในการขายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องสานสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็โพสต์ในสิ่งที่เราอยากจะโพสต์ใน Facebook ของเราเรื่องราวทุกอย่างนะครับให้ข้อมูลให้แง่คิดให้ข้อมูลดีๆแล้วเขาจะเข้ามาดูใน Facebook ของเรานี่คือวิธีการที่รวดเร็วที่สุดนะครับสามคือวันนี้นะครับเราต้องรู้ว่าการสร้างบทสนทนานะครับคุณต้องรู้ว่าการสร้างบทบทสนทนา คนแต่ละคนเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกันหลักๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนใน Facebook หรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยนะครับเราต้องคุยยังไงบ้างเรามีเทคนิคยังไงบ้างลองต้องลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอของผมนะครับแล้วผมจะมาแบ่งปันวิธีการในเทคนิคเรื่องราวของผมที่เป็นตัวของผมเองโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นครับ การที่เราหาผู้มุ่งหวังที่มีคุณภาพที่จะเข้ามาร่วม ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับมันมีหลากหลายแบบหลากหลายแนวนะครับถ้าวันนี้เราไปคุยใน Facebook มันไม่ได้เราก็เปลี่ยนไปคุยในอ่า Instagram ใน Twitter ก็ได้นะครับหรือว่าสร้างบทความขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือพอรู้แนวทางคร่าวๆแล้วนะครับสี่คือวันนี้นะครับการที่เราจะต้องทำให้มีองค์กรที่เพิ่มขึ้นยอดขายที่โตขึ้นเราต้องโพสต์นะครับหรือว่าอ่า นำเสนอนะครับนำเสนอโอกาสในการทำธุรกิจทุกวันวันละสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการอะไรก็แต่แล้วแต่นะครับถ้าเขาซื้อเข้ามาเป็นโอกาสในการหาในในยอดขายของเขาไม่ว่าเขาจะเป็นโอกาสในการทำธุรกิจกับเราซื้อสินค้ากับเรามาเป็นหุ้นส่วนในความสำเร็จของเราอันนี้คือวิธีการในการทำนะครับห้าก็คือสุดท้ายแล้ว follow up นะครับก็คือการติดติดตามผลติดตามผลให้แน่ชัดได้ชัดเจนว่ารู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการในการทำ ทำธุรกิจโอกาสในการทำงานนะครับร่วมกับเรานะครับเขาต้องทำยังไงบ้างเพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณไม่กล้าถาม เราเองก็ไม่รู้ว่าหัวใจหลักของเขาเขาต้องการอะไรในการทำธุรกิจนั่นเองจริงไหมครับ นี่หมายความว่าการที่เราเนี่ยนะครับเริ่มต้นในการทำธุรกิจนะครับ อย่างน้อยครับสรุปง่ายๆเลย เราต้องคุยกับคนนะครับวันละห้าคนนำเสนอนะครับ follow up วันละสองคน ปิดการขายวันละสองคนนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเราจะมีทีมงานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นมาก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 ขึ้นเรื่อยๆครับจนทำให้เราเนี่ยสามารถมีองค์กรที่เติบโตขึ้นเอาละครับห้าองค์ประกอบนี้นะครับสามารถนำไปใช้และ นำไปใช้ในธุรกิจของท่านได้ธุรกิจของคุณได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe